สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้มาเจอสระเก่าอีกแล้วครับพี่น้อง
ถ้าไม่เอาโคลนออกมันยาก
จะพามาดูจานปอนครับ มาดูมุมนี้แหละ โอ้เล่นสระเก่าเลยครับพี่น้องครับ ที่โคลนเยอะไหมเนี่ย
ยังคออ่ะ
ฮะ
ยังคอ
เพียงข้อเลยบ่
ถ้ามีได้ดินทรายนะงานเข้าเลยได้นี่
บอก ระวังพี่เอกระวังระวังระวัง
มดอ่ะ มด บอกระวังมด
โอ้โห
ก็ตอนนี้ก็จะ
เจอแต่สระเก่าครับผม ลงไปเลยเหรอจิ้มดูก่อน พี่โอ้ อุ้ยไม่ลึกเท่าไหร่ครับ คนไม่ลึกเท่าไหร่ ได้อยู่ได้อยู่ ปลาไหลไหมเนี่ย โอ้ดินสวยเลยครับ โอ้แจ๋วจิตตมไม่ค่อยมีเลยนี่แบบนี้ หน้าดินมันน่าจะไหลลงมากบกันครับหมดเลย แต่ขี้โคลนก็มีไม่เยอะครับมีไม่เยอะ ถือว่าได้บ่อดีอยู่ครับบ่อเก่า โอ้ลงไปแล้วครับพี่น้อง พูดขีดตมอยู่บุญ ไม่มีปลาไหลนะเนี่ยดูทรงแล้วอ่ะ โอ้ ยางลงไปเลยปะ แถวนี้มีใครเอาขี้ตมบ้างครับ <laughs> ขี้โคลน มาลอกสระเก่าครับแกต้องการความลึกกว่านี้อีก ปัดไปพูดละลูกพี่ลงไปแล้วครับ
อยากเล่นโครนอยากเล่นโครน
วันนี้น่าจะได้แค่ทำทางนะครับพรุ่งนี้น่าจะได้วิ่ง ไม่รู้ว่าวันนี้จะทำทางเสร็จหรือเปล่า ยังอยู่กับจานปอนเหมือนเดิมครับ อ้าว โอ้ นี่ครับสระก็ประมาณนี้ครับ ไม่ใหญ่แต่ยาว เอ้าดาบตุ้งสวัสดีครับ <laughs> เล่นโคลนอีกแล้ว
แล้วรถไถไปดันเลยนี่ ดันได้ปะ ได้ด้วย
โอ้ จะจมไหมเนี่ย เพกลงไปหาปลาไหลเด้อจับปลาไหลเอาเด้อเจ้า ดูอะ อาญาสินเลยครับพี่น้องงานนี้ โอ้โห โอ้หน้าดินสวยจัดครับ ได้การเลยนี่หน้าดินแบบนี้นี่ โคนลึกจัดครับ ข้างล่างอ่ะเยอะมากโคลนอ่ะ ดูอ่ะ โอ้กดเบิ้ง ดินไหลแล้วเนี่ย ว้าย
เดี๋ยวไม่อยากหามาไว้เอาเลย ตามสูตรเลยไหมพี่
เอาไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ